สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรานะครับ ช่องพลายแบงค์ วันนี้เราก็ปล่อยครับควานออยแล้วครับ
ครับ
ควานออยก็เลี้ยงแอนนี่อยู่นะครับ ท้องได้8 เดือนแล้วนะครับผมแอนนี่ นะครับไปนะครับ ยืนเล็มหญ้านะครับปล่อย เล็มทุ่งหญ้า
ขอเล่าไหมเว้ย
ขอประทานโทษนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ หลายวันแล้วครับผม ติดภารกิจนะครับผม
ขอเล่าไหม
วันนี้เราก็อยู่ที่วัดวีระโชตินะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม
สะซื้อเศร้า
ฉะเชิงเทราด้วยพี่น้อง นะครับ ตอนนี้แบงค์กับแอนนี่ก็เป็นเด็กวัดแล้วนะครับช่วงนี้ เราเป็นเด็กวัดแป๊บหนึ่งนะครับ บริเวณรอบวัดนะครับเป็นทุ่งหญ้านะครับ แล้วมาปล่อย แอนนี่กับแบงค์กินเลมกินหญ้านะครับ <coughs> โบเงินไม่ได้มาด้วยนะครับโบเงินอยู่บ้าน กับแม่
ยากครับ
น้ำอ้อยน้องน้ำพุนะครับอยู่บ้านแบงค์ปะอย่าเล่นดินลูก มานี่แล้วมาอันนี้ มานี่เร็วมานี่เร็วมา ยืนกินหญ้าเฉยนะครับ นี่เป็น เขตนอกวัดนะครับแต่เป็นพื้นที่วัดเหมือนเดิมนะครับ
มา เอ้ย
หลายวันแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนะครับมัวแต่ยุ่งอยู่นะครับ
มา
ไม่มีเวลาจับกล้องเลยนะครับผม
ยากครับยาก
หยาแห้ง
ยากแห้ง
จากหยากเนี่ยเด้ จะเป็นหยาแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ยากครับ
ออกมาได้หลายวันแล้วนะครับผมเป็น 3-4 วันแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับ ตอนวันแห่กฐินเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับไม่มีใครจับกล้องให้ครับ น่าเสียดายนะครับผม ตอนนี้แบงค์เล็มหญ้าอยู่นะครับ ดูครับ หญ้าเยอะจริงๆนะครับแถวนี้ ดู แบงค์ผมไปกินอะไรตรงนู้นน่ะ
มาเบิ่งสร้างย่อยครับพี่น้องเด้อเบิ่งเพจสร้างย่อย
แอนนี่ก็จะตกมันอีกแล้วแอนนี่ ธรรมดานะครับแอนนี่ถ้า ตั้งท้องก็ตกมันประจำนะครับ ทุกเชือกนะครับผมน้ำมันจะไหลออกครับแต่ไม่ดุร้ายนะครับ ได้ ไหลออกเลยรูปๆเลย อย่างนี้ตกมันเป็นด้วยนะ <laughs> ดูครับ ไหลออกเลยนะครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์จะออกมันอย่างนี้แหละครับ
พูดลาวไม่ค่อยคล่องนะครับ
ครับ พูด เวลาพูดไทยพูดไปพูดมาตกลาวเฉยก็มีนะพี่น้องเอ้ย ฟังเอาเด้อพี่น้อง <laughs> มานี่มาเลยไปมา แบ่งมาหนีเร็วมา มันแห้งตะพื้นมันแห้งอ่ะ กินได้พี่ลูกหลาเร็ว ปล่อยเล็มกินหญ้าไปเรื่อยนะครับช่วงเช้าๆแดดอ่อนๆนะครับ พาหนุ่มสาวเล็มหญ้ากินนะครับ อันนี้ก็8 เดือนแล้ว ปีหน้านั่นนะครับผมจะน่าจะคลอดนะครับมาถอยแบงค์ มา นี่แล้ว มา แบงค์เราก็เดินกินเฉยเลยนะครับ สบายใจเลยนะครับช่วงนี้ช่วงเช้าๆ ต่อไปเราก็จะทำคลิปให้ดูทุกวันทุกวันนะครับ ว่าเป็นอยู่กันยังไงนะครับ ดูครับ บริเวณกว้างมากนะครับผม สบายใจจังเลยช่วงเช้าๆ เดี๋ยวแรงก็เราก็จะเอาพาไปเข้าร่มต่อนะครับ ช่วงเช้า FC ท่านใดอยู่ใกล้ๆบริเวณ ฉะเชิงเทราก็ มาหาแบงค์กับแอนนี่ได้นะครับ แล้วมีอีกเชือกหนึ่งนะครับแม่กำไลก็มาด้วยนะครับเป็นรวมเป็น3เชือกนะครับ ดูครับ สบายใจจังเลย หลวงพ่อท่านแกใจดีมากนะครับผม นะครับหลวงพ่อท่านใจดีมากเลยที่รับ ไอ้น้องช้าง3เชือก ไว้เป็น อุปถัมภ์นะครับ ช่วยดูแลครับ เราก็เลยได้พากันมานะครับมาอยู่วัด นะครับ อันนี้ท้องโตมากเลย แบงค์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 มาปะปะ แบงค์ มา มามามา อย่า เล่น โกลูกอาบน้ำมาเมื่อกี้ยังเล่นอีกแล้ว มานี่มา ดูครับ เอา นิ่งๆลูก <coughs> นี่ ลอง ถูกใจจังเลยใช่ไหม <laughs> อร่อยจัง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะถ่ายทำให้ดูนะครับว่าเรามาอยู่วัดเราทำอะไรบ้างนะครับ นี่ครับบริเวณวัดนะครับ พุทธรูปที่องค์ใหญ่นั้นก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับใหญ่มากเลยนะครับผม หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับ สูงมากนะครับ ดูครับ นี่คือบ้านพักคนงานนะครับ รอบวัด โอ้แอนนี่ก็กินใหญ่จัง สงสัย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะถ่ายทำคลิป แม่กำไรให้ดูนะครับ แม่กำไรก็อยู่นู่นครับ คุณยายมาอยู่วัด กับเด็กๆด้วย แมงมากินข้าวก้นบาทนะครับพี่น้อง <laughs> หลวงพ่อใจดีมากเลยนะครับรับอุปถัมภ์ นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับผม อนาคตน่าจะแกจะสร้างโรงช้างไว้ด้วยนะครับโรงช้างหลังใหญ่ด้วย ติดตะข่ายกันยุงอีก แกเอ็นดูช้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช้างตกงานเยอะนะครับ ดูครับโอ้กินใหญ่เลย อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอยู่นี่หญ้าเยอะ ไม่ต้องกลัวอดนะครับ โอเคนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ